ห้า วิธีฝึกตนให้เป็นคนคิดบวก วิธีที่หนึ่ง ฝึกมองโลกในแง่ดี คนที่คิดบวกไม่ใช่พวกโลกสวยอย่างที่หลายคนเข้าใจ คนที่คิดบวกคือคนที่มองโลกในแง่ดี อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แค่โฟกัสไปที่เรื่องราวดีๆเท่านั้นเอง วิธีที่สอง ฝึกยิ้มง่ายและหัวเราะให้มากขึ้น คนยิ้มง่ายเป็นคนน่ารัก ใครๆก็อยากเข้าใกล้ เวลาเจอเรื่องที่ยิ้มไม่ออก การยิ้มไว้ก่อน ทำให้หยุดคิด ตั้งสติ สามารถรับมือกับปัญหาได้ง่ายขึ้น ยิ้มง่ายแล้วก็ต้องหาเรื่องหัวเราะให้มากขึ้นด้วย เช่น ดูหนังตลก หรือหากิจกรรมสนุกๆทำ เป็นต้น วิธีที่สาม เลือกคบคน หลีกเลี่ยงคนคิดลบ พยายามให้ตัวเองแวดล้อมไปด้วยคนคิดบวก หรือคนที่มองโลกในแง่ดี เพราะคนเหล่านี้จะเป็นคนร่าเริงสดใส มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองความคิดกว้างไกล ไม่ค่อยซีเรียส หรือจริงจังกับชีวิตมากจนเกินไปนัก รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้จักปล่อยวาง วิธีที่สี่ ไม่วิตกกังวลล่วงหน้า เรื่องที่ยังไม่เกิด เรื่องที่ยังมาไม่ถึง อย่าคิดวิตกกังวลล่วงหน้าให้เป็นทุกข์ไปก่อน มันจะทำลายความสุขในวันนี้ของเราไปด้วย ให้คิดว่าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด วิธีที่ห้า เชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ไม่อายที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ถือเป็นบทเรียน เป็นการเรียนรู้ เพื่อจะนำมาแก้ไข พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เวลาเกิดปัญหาจะไม่บ่น ไม่โทษนั่นโทษนี่ แต่จะโฟกัสไปที่ปัญหา เพื่อหาทางแก้ และไม่ยอมจมทุกข์ เมื่อปัญหานั้นเกินควบคุม ก็จะปล่อยให้มันผ่านไป